สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนาย ครูยังคงต้องย้ำอยู่เสมอเลยนะคะว่าคลิปการทำนายคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์วันนี้นะคะ เป็นแผ่นธัมศิลป์และไพ่ธัมศิลป์และก็ไพ่ชุดนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ จะเป็นครั้งแรกที่ครูเอามาใช้ลง YouTube นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะแม่นยำขนาดไหน ส่วนบางคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูนะคะ ในการทำคลิปสามารถเป็นกำลังใจให้กับครูได้ง่ายๆ โดยการกด Subscribe และกดไลค์ค่ะ และถ้าเกิดอยากตามกันดูดวงฟรีกันนอกเหนือจากช่องทาง YouTube ค่ะ ไปเจอกันได้ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า จะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรีทุกสัปดาห์เลย เป็นกำลังใจให้ครูทั้ง2ช่องทางเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ โดยการเลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบกันก่อนดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 มาดูหน้าไพ่กันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคนวันอาทิตย์นะคะ ใบที่1ค่ะเป็นตำแหน่งตนุนะคะ ต่อมาค่ะ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันที่ตำแหน่งตัวตนนะคะ ใบแรกเลยนะคะ ก็คือจะได้ไพ่นะคะ หน้าไพ่เป็นใบนี้หมายถึงอะไรคะสำหรับคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ความรู้สึกตัวตนของเราอ่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับเปิดรับใครทั้งหมด แต่ว่าในเดือนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณพยายามที่จะหาคนที่มีความรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้วคุณเติบโตขึ้น หรือคนที่เป็นที่ พึ่งได้นะคะ การที่เป็นที่พึ่งเนี่ยไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการพึ่งในเรื่องของเงินทองเท่านั้น แต่ว่าอาจจะหมายถึงเป็นที่พึ่งทางใจ หรือคนที่เหมือนกับเติมพลังบวกให้กับคุณ ฉะนั้นใครที่เหมือนกับมาพูดเจาะแจ๊ะหรือว่าเมาท์มอยเรื่องทั่วไปแบบเนี้ย คนวันอาทิตย์จะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่นะคะ จะอยากจะรับฟังแต่สิ่งดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ส่วนตำแหน่งกัมมะค่ะ พูดถึงในเรื่องของงานหลักกันบ้างดีกว่านะคะ งานหลักขึ้นมาเป็นแบบนี้ในเดือนนี้เป็นอีกเดือนนึงค่ะ ที่คุณจะทำงานเหนื่อยหนักมากๆเลย แล้วก็บอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนะคะ ไหนดูซิปัจจัยมันเกิดจากอะไรบ้าง งานนะคะขึ้นมานะชัดเจนเลยว่าจะต้องเป็นงานที่แก้ไขหรือว่าจะต้องเป็นงานที่เหมือนกับมันไม่จบไม่สิ้นภายในครั้งเดียวอะค่ะอย่างเช่นคนทำพวกงานที่มีดีเทลเยอะหรือทำบัญชีนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารแบบเนี้ยก็จะต้องแก้ไปแก้มาตลอดเวลาแต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้แต่ว่าเลือดแทบอาบเลยนะคะมันขึ้นมานะคือเหนื่อยสุดๆเลยนี่แหละนะคะการขยันการตั้งใจนะคะจะส่งผลยังไงมันส่งผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยหนึ่งคือจะเป็นในเรื่องของความสามารถนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็ผู้ใหญ่อะค่ะหรือคนรอบข้างจะเห็นความสามารถแล้วก็ศักยภาพของคุณว่าคุณเนี่ยเก่งแล้วก็มีความสามารถมากกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งกระดุมพระค่ะพูดถึงในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าโอ้โหขึ้นมาสดใสมากๆเลยนะสำหรับคนวันอาทิตย์การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายถึงแม้นะคะเงินจะมีเข้ามานะคะมีใช้จ่ายสบายๆนะแต่ว่าคุณเองเนี่ยจะเป็นประเภทพวกถ้าเกิดได้ออกเดินทางไปเที่ยวไหนหรือว่าเข้าห้างเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเป็นสายเปย์ค่ะนะคะวิญญาณเหมือนกับเห็นของเซลล์ไม่ได้จะพุ่งใส่หรือเห็นของที่ถูกใจเนี่ยคุณพร้อมที่จะจ่ายทันทีนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณได้จ่ายแล้วได้รูดบัตรครั้งหนึ่งอะค่ะรับรองว่าแบบน่าจะแบบหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมาแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องมาเครียดทีหลังทางที่ดีที่สุดคือจะต้องสะกดวิญญาณตัวเองเอาไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเงินเพราะถึงแม้จะการเงินจะขึ้นมาดีแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยได้ทำในเรื่องของรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นการแก้นะคะในเรื่องของพฤติกรรมครูก็แนะนำเป็นแบบนี้นะคะ และต่อมาตำแหน่งสหัชชะค่ะ พูดถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางการเดินทางใกล้ๆลื่นไหลค่ะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะแต่ว่าในส่วนที่มันขึ้นมาว่าใกล้ๆเนี่ยคุณจะไปไหนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะไปทำบุญนะคะซึ่งถือว่าดีนะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการทำดีเป็นการทำอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดไม่ได้เป็นการทำบุญก็อาจจะเหมือนกับมีการวางแผนว่าจะไปบริจาคเลือดหรือว่ามีการวางแผนจะนำเสื้อผ้าไปบริจาคตามที่อื่นนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะคนวันอาทิตย์ช่วงนี้จะมีเพื่อนน้อยไม่ค่อยแบบยุ่งวุ่นวายกับใครเท่าไหร่ตามที่ครูบอกนะตำแหน่งตัวตนมันก็ชัดเจนอยู่แล้วทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบไปในเรื่องของเพื่อนว่าเราอาจจะมีเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่สามารถที่จะคุยได้แบบทุกอย่าง everything เลยนะคะอยู่1คนนะคะส่วนสำหรับในเรื่องของการหางานใหม่เป็นยังไง คนไหนที่อยากหางานใหม่ครูแนะนำให้รอไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะออกจากที่เดิมจริงๆอ่ะไพ่มันก็ขึ้นมาไม่ได้สนับสนุนนะแล้วก็ถ้าเกิดจะออกจริงๆมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะก็ต้องอยู่ไปก่อนนะจ๊ะช่วงนี้ส่วนคนที่ว่างงานมีโอกาสจะได้งานเข้ามาไหมช่วงนี้จะได้งานค่ะแต่ว่างานที่จะเป็นงานประจำเลยเนี่ยมันไม่ขึ้นจะเป็นงานจ็อบงานเสริมหรือว่าในเรื่องของการค้าขายออนไลน์หรือทำอะไรที่เหมือนกับเป็นตัวที่จะเสริมรายได้ให้กับคุณเท่านั้นแต่ถ้าเกิดงานประจำแบบนี้อาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะช่วงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวครูจะมีเทคนิคนะคะวิธีการเสริมดวงให้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงทีนี้นะคะพูดถึงตำแหน่งพันธุกันบ้างดีกว่า พูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะโอ้โหเห็นแล้วเป็นไงคะเหมือนแกร็บฟู้ดบ้านเราเลย <laughs> แปลว่าอะไรแปลว่าในเดือนนี้นะคะเรามีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเดินทางนะคะไปหาญาติผู้ใหญ่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สำหรับคนที่ทำงานต่างจังหวัดนะคะหรือว่าพลัดถิ่นนะคะไม่ได้อยู่ในถิ่นกำเนิดของตัวเองก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเดินทางไปหาซึ่งจะส่งผลดีไหมบอกได้เลยว่าส่งผลดีค่ะเป็นเหมือนกับการเติมพลังใจบางคนนะ การเติมพลังใจมันเรียบง่ายมากเลยอะแค่เพียงแบบเราอยู่กับธรรมชาติเราไปหาคุณพ่อคุณแม่หาคนในครอบครัวของเราแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับเราได้ชาร์จแบตแล้วอะฉะนั้นครูมองว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปตามที่ไพ่บอกหรือคุณวางแผนไว้ให้ไปเถอะค่ะไม่ต้องลังเล ส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัย อยู่ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของความสะอาดบริเวณไหนบริเวณห้องครัวค่ะให้ระวังค่ะเพราะว่าขึ้นมาห้องครัวมีปัญหาบริเวณที่มีอาหารมีเศษอาหารเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้มีเหมือนกับว่า มีแมลงนะคะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเข้ามาในบ้านหรือว่าในคอนโดพื้นที่ของคุณก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคได้นะคะแก้ไขง่ายๆจะใช้วิธีกำจัดหรือว่าพยายามที่จะเก็บอาหารให้เป็นที่เป็นทางมากขึ้นเท่านั้นส่วนตำแหน่งปุตตะค่ะจะพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานและบริวารค่ะโอ้โหดูจากหน้าไพ่แล้วเป็นไงคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับเสียเงินกับลูกหลานเหมือนกันนะแต่มันเป็นการเสียเงินด้วยความเต็มใจนะคะเสียเงินด้วยความพิศวาสส่งผลดีไหมอย่างเช่นเรามีการวางแผนให้ลูกไปศึกษาต่อเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือทำกิจกรรมที่เขารักจะส่งผลดีกับตัวเขาแน่นอนนะคะการจ่ายเงินครั้งนี้ไม่ได้เป็นการจ่ายเงินมากมายจนกระทบถึงตัวคุณแต่เป็นการจ่ายเพื่อที่จะให้เขาค้นหาตัวเองหาศักยภาพตัวเองซึ่งบอกได้เลยว่าคิดถูกอยู่แล้วส่วนคนที่เป็นเจ้านายแล้วก็มีลูกน้องลูกน้องดีค่ะนะคะแล้วก็ลูกน้องพยายามที่จะเหมือนกับเอาอกเอาใจคุณพยายามที่จะเข้าหาคุณนะคะว่าคุณชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะก็ถือว่าทิศทางค่อนข้างดี ส่วนอะไรใหม่ๆที่คิดวางแผนเอาไว้นะคะในเดือนนี้ทำได้ไหมครูมองว่าศึกษาไปก่อนได้หาความรู้ไปก่อนได้แต่ถ้าเกิดจะให้เริ่มต้นลงมือทำเนี่ยอาจจะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวเราเองอาจจะไม่มีความรู้กับสิ่งนั้นๆมากเกินไปทางที่ดีที่สุดถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้คุณจะต้องมีหุ้นส่วนค่ะไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะ และต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งอลินะคะตำแหน่งอริคนที่จะขัดแย้งคนที่จะมีปัญหากับคุณค่ะนะคะมีเกณฑ์แนวโน้มนะคะจะเป็นเพศที่3ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีการพูดจาเขม่นกันนะคะแต่ว่าดูแล้วถ้าเกิดไปกระทบกับตำแหน่งวินาศมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันร้ายแรงอะแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าพยายามปล่อยวางเขาอาจจะมีคำเหน็บแนมคำพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยผ่านไปเนี่ยมันก็ผ่านไปได้ไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะคนเรานะอยากจะมองฟ้าอยากจะมองดวงดาวแต่ว่าก้มต่ำลงไปมองพื้นดินมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะคะฉะนั้นโฟกัสให้ถูกจุด ส่วนต่อมานะคะตำแหน่งปัตตานีค่ะจะพูดถึงเรื่องของความรักเป็นความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะขึ้นมาช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเที่ยวกับคนรักค่ะคุณอาจจะอยากหาเวลาพักผ่อนแต่ดูแล้วคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยเต็มใจไปเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไปแล้วมันจะดีกับความสัมพันธ์ไหมบอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะการไปเที่ยวการไปพักผ่อนหรือแม้แต่กระทั่งการไปแบบ หาร้านอาหารดินเนอร์กันสักมื้อนึงมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันหวานขึ้นมาทันทีเลยส่วนคนโสดเป็นยังไงมาดูกันคนโสดนะคะยังคงเครียดกับเรื่องเงินกับภาระค่าใช้จ่ายค่ะมันเลยทำให้เรื่องของความรักตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แล้วก็ที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียเงินกับแฟนของคุณนะคะคนเก่านะแฟนเก่าของคุณหรือว่าคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณให้เขาแล้วอยู่ดีเขาก็ตัดความสัมพันธ์ไปที่จะมีในเรื่องของเงินเข้ามาข้องเกี่ยวนะคะถ้าเกิดใครเจอแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนยังไม่เจอต้องระวังนะเพราะว่าขึ้นมาช่วงนี้อาจจะมีคนไม่จริงใจมาหวังผลประโยชน์จากเรานะคะแล้วก็จะมีเข้ามาไหมมีเข้ามาแน่นอนแต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นการคุยแค่หยอดกันไปหยอดกันมายังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนตำแหน่งมรณะนะคะจะหมายถึงในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพกันก่อนเลยสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอะไรคะต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของอาการบ้านหมุนหรือว่าอย่างเช่น เป็นความดันนะคะไม่ว่าจะเป็นความดันสูงความดันต่ำมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะลุกเร็วเกินไปบางทีนอนอยู่แล้วจะขยับตัวแบบนี้มันก็ทำให้เหมือนกับเรารู้สึกมึนรู้สึกอึนได้นะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าขึ้นมาจะเกิดจากความประมาทจากการขับรถเร็วนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่เดินทางไปไหนตลอดเวลานะคะแต่มันขึ้นมานะคะมันจะหนักหนาไหมก็ต้องระวังนะเพราะว่าขึ้นมาว่าพอสมควรเลยทีนี้ ดูในเรื่องของตำแหน่งสุภะกันบ้างดีกว่าตำแหน่งสุภะนะคะมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือไหมขึ้นมาว่ามีนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่คนที่เขาช่วยคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปิดตัวไม่ได้ออกตัวเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณเดือดร้อนจริงๆเนี่ยเขาจะเหมือนกับยื่นมือมาช่วยคุณไหมอันนี้คือมีแน่นอนส่วนขยายเพิ่มเติมสุภะจะพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนดูซิแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการกราบไหว้เดี๋ยวครูเช็คให้เลยนะคะว่าจะเป็นแบบไหน นี่ไงขึ้นมาแล้วนะคะถ้าเกิดช่วงนี้นะคะคุณจะทำบุญทำบุญเสริมก่อนเลยให้เน้นไปในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะคะแล้วก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขึ้นมาว่าท่านคุ้มครองคุณอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะโฟกัสเรื่องอื่นมากเกินไปทำงานมากเกินไปจนไม่ได้สนใจในเรื่องของการปฏิบัติตรงนี้แต่บอกได้เลยค่ะว่าถ้าเกิดนะคะคุณเนี่ยยิ่งแบบขาดในเรื่องตรงนี้มากไปมันจะยิ่งทำให้ชีวิตคุณติดขัดแล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับเจออุปสรรคมากขึ้นให้กลับมาในเรื่องของการปฏิบัติการสวดมนต์การกราบไหว้แล้วชีวิตจะรุ่งเรืองเหมือนเดิมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองขึ้นมาในเดือนนี้นะคะก็คือจะเป็นผู้หญิงนะคะไพ่ขึ้นมาว่าเป็นราชินีก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นแบบไหนอาจจะเป็นสายเทพก็เป็นพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีนะคะหรือว่าในเรื่องของ เกี่ยวกับคนจีนก็อาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ ลองดูแล้วกันว่าตัวเราเคยบูชากราบไหว้ องค์ไหนบ้างก็ให้กลับไปดูแลตรงนั้นนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายแล้วค่ะ ตำแหน่งลาภะนะคะ มาดูกันนะคะ มีเกณฑ์โชคลาภไหมขึ้นมา 50-50 นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากนี่แหละ แต่ถามว่าจะมีโชคลาภนะ คนที่จะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณคืออะไร คือคนแปลกหน้า ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบอยากจะเสี่ยงดวงโดยการซื้อลอตเตอรี่นะ แนะนำว่าเหมือนกับ ไม่ได้ไปซื้อกับเจ้าประจำของตัวเองอะเราต้องเปลี่ยนดวงพลิกดวงโดยการที่ไปหาเจ้าใหม่หรือคนที่เป็นคนแปลกหน้า คนนั้นจะมีลักษณะแบบไหนก็คือจะเป็นชายวัยกลางคนนะคะ ตามนี้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวครูจะเลือกไพ่เลขนำโชคให้นะจ๊ะ 4 เลขสำหรับคนวันอาทิตย์ดูซิว่าจะเป็นเลขไหนบ้าง0 5 7 8 นี่นะคะ เห็นเด่นชัดเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดได้ตามนี้ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมด ถ้าเกิดนะคะ ถูกใจคลิปนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยอยากติดตามจังเลย ให้กำลังใจครูด้วยนะคะ ง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อยากจะไปดูดวงฟรีไปตามได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าจะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรีทุกสัปดาห์เลย ก็วันนี้จบเรียบร้อยแล้ว ยังไงเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ